อ้าวเอาสั่นจุดธูป
ยังแม่ไข่แม่
แม่ไข่สิมาอยู่บ่มาจำศีลนำบ่ โอ้เพิ่นไม่อยู่แม่ครัว อ่าสิจำศีลนำอยู่บ่
ข้าน้อยก็บ่ทันหูเพิ่น
อ่า อืม
บ่เห็นเพิ่นใส่เสื้อสูทขาวเลย
เอาบ่บ่ใส่ก็ได้ชุดขาวขอให้อยู่อยู่ที่สมาทาน
เพิ่นอาจสิ
อยู่ที่สมาทานบ่เกี่ยวกับอยู่ชุดเด้อ ผู้ใดสมาทานแล้วสิไปอยู่เฮียนก็ได้สิใส่ชุดดำชุดแหล่ก็ได้ชุดงามก็ได้ ขอให้สมาทานขอให้ตั้งใจที่จะรักษาที่จะปฏิบัติ อ่าขอให้ตั้งใจมันอยู่ที่ความตั้งใจอยู่ที่เจตนาตัว ศีลอยู่ที่เจตนาลางคนมาสมาทานบ่มีเจตนารักษาลอยลงไปเฮียนก็หลายเยอะ <laughs> บ่มีศีลก็ได้ บ่เจตนาเนาะบ่ตั้งใจเนาะ โอ้คุณพอละมามา ไม่แม่ขาวเด้คุณพอละนั่นอย่าไปใกล้ไปได้เด้อหั่นน่ะ